29 มีนาคม พ.ศ. 2568 วันนี้ครับกับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนาคราช วันนี้ ผมได้ใช้หลักวิชาไพ่กายะอนันต์เป็นศาสตร์แห่งองค์บรมครู พญาศรีอนันตนาคราช ในการพยากรณ์ ดวงชะตาทั้ง 12 ราศีในวันนี้นะครับ ท่านใดที่กำลัง รับชมอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันว่าเจ้าปู่ องค์พญาศรีอนันตนาคราช จะพยากรณ์ ดวงเกณฑ์ทั้ง 12 ราศีเป็นอย่างไร และท่านใดจะมีดวงเกณฑ์โชคดีบ้างในวันนี้นะครับ หรือมีดวงเกณฑ์ที่จะ โยกย้ายงานสมหวังในความรัก หรือมีเกณฑ์ หย่าร้างเลิกลาในวันนี้นั่นเอง นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับ จะขอเริ่มที่ราศีแรกครับเป็นชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษวันนี้ขึ้นมาเป็นนาคแปลงกาย คำว่านาคแปลงกายในวันนี้พี่น้องชาวราศีเมษ ดวงเกณฑ์ชะตากรรมกำลังมีการเปลี่ยนแปลง กำลังมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต วันนี้พี่น้องชาวราศีเมษ คุณกำลังจะ ได้รับความโชคดี จากการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นั่นเอง ส่งผล ไปในทิศทางที่ดี ยังไงก็ขอให้พี่น้องชาวราศีเมษโชคดีนะครับ ต่อไปครับ เป็นชาว ราศี พฤษภ ชาวราศีพฤษภขึ้นมาเป็น นาคผจญศัตรู วันนี้พี่น้องชาวราศีพฤษภครับ กำลังพบเจออุปสรรค กำลังเจออริคู่อาฆาต นะครับ จะมีคนใส่ร้ายป้ายสีติฉินนินทา ทำให้เกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียง และที่สำคัญในวันนี้ระงับสติอารมณ์ให้ได้ อย่าไปเล่นตามเกมใครเขาก็พอ นะครับมันจะเกิดความเสื่อมเสียทั้งชื่อเสียงเงินทอง ในวันนี้นั่นเอง ยังไงเอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีพฤษภ ขอให้โชคดีนะครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีเมถุนครับ ชาวราศีเมถุนขึ้นมาเป็น นางนาคเริงระบำคำว่านางนาคเริงระบำในวันนี้ครับ ชาวราศีเมถุนนะครับ คุณกำลังจะได้รับความสุข กำลังจะมีเหตุ ทำให้ได้รับความสุขทั้งกายและใจ ในวันนี้ส่งผลดีอย่างแน่นอน เอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีเมถุนขอให้โชคดีนะครับ ก็ในตอนนี้ครับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนคราช ได้ใช้หลักวิชาไพ่กายะอนันต์ในการพยากรณ์ดวงเกณฑ์ทั้ง 12 ราศีในวันนี้ ท่านใดที่มีความประสงค์จะเช็คดวง พยากรณ์ดวงแบบละเอียดสามารถติดต่อและทักเรามาได้ที่กายะอนันต์ทุกช่องทางนะครับ ราศีต่อไปครับ เป็นชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎขึ้นมาเป็นนาคเฝ้าทรัพย์ ในวันนี้ครับพี่น้องชาวราศีกรกฎกำลังมีเหตุนะครับ ให้ได้รับความวิตก ความกังวล หรือที่เขาเรียกว่าห่วงหน้าพะวงหลัง จะเดินไปหน้า ก็ยังพะวงข้างหลังว่าจะดีหรือไม่ดี เหมือนกำลังเดินหน้าถอยหลังอยู่นั่นเอง ในวันนี้ครับ เอาใจช่วยขอให้กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ และขอให้พี่น้องชาวราศีกรกฎโชคดีครับ ราศีต่อไปครับ เป็นชาวราศีสิงห์ครับ ชาวราศีสิงห์ขึ้นมาเป็นนาคสมสู่ ในวันนี้พี่น้องชาวราศีสิงห์เด่นทางเรื่องเพศ เรื่องคู่นะครับ วันนี้คู่ครองดี คนรักดี คนไหนก็ตามนะครับ ที่มีการเลิกลาหย่าร้างกำลังจะได้กลับมาคบและดูใจกันนะครับ ท่านใดที่กำลังโสดกำลังสละโสดในวันนี้นั่นเอง เอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีสิงห์ขอโชคดีครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีกันครับ ชาวราศีกันขึ้นมาเป็นนาคนักพรตหรือว่านาคบวช บ่งบอกว่าวันนี้ครับ พี่น้องชาวราศีกันนะ คุณกำลังจะได้รับสิ่งที่ดีกำลังจะมีคนนำข้าวนำของนำสิ่งที่ดีมาให้นั่นเอง จนทำให้เกิดความชุ่มชื่นหัวใจ ได้รับสิ่งที่ดี ได้รับเครื่องบรรณาการต่างๆในวันนี้ เอาใจช่วยพี่น้อง ชาวราศีกันขอให้คุณโชคดีนะครับ เอาละครับในวันนี้ครับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์ เปิดสายยานแห่งนาคราช วันนี้ผมได้ใช้ วิชาไพ่กายะอนันต์ ในการพยากรณ์ในการทำนายทาย เกณฑ์ชะตาทั้ง 12 ราศีนั่นเอง ท่านใดที่มีความประสงค์จะเช็คดวง พยากรณ์ดวงแบบละเอียด สามารถติดต่อและทักเรามาได้เลยนะครับ ที่กายะอนันต์ ทุกช่องทางนะครับ เอาละครับราศีต่อไปครับ เป็นชาวราศี ตุลนะครับ ชาวราศีตุลครับขึ้นมาเป็น นาคบาดาล หรือว่านาคใต้น้ำคำว่านาคบาดาลหรือว่านาคใต้น้ำวันนี้พี่น้องชาวราศีตุลนะครับ จะเป็นผู้ที่ชอบอยู่กับที่ หรืออยู่กับบ้านหรืออยู่ใกล้บ้าน นะครับ จะไม่ค่อยเดินทางออกไปไหน เพราะฉะนั้นเมื่อเหตุนี้เกิดขึ้น จะสามารถเก็บเงินเก็บทองได้อยู่ คนรักเข้าใจ เห็นใจ เชื่อใจ เพราะเป็นผู้ที่ไม่ทะเลถลาย หรือออกนอกกรอบนั่นเอง นะครับ ยังไงก็ถือว่าวันนี้พี่น้องชาวราศีตุล ดวงดี เอาใจช่วยนะครับ ขอให้โชคดีนะ ต่อไปครับเป็นชาวราศีพิจิกครับ ชาวราศีพิจิกขึ้นมาเป็นนาคหลงทิศหลงทาง ในวันนี้พี่น้องชาวราศีพิจิกนะครับ ให้ระมัดระวัง การกระทำที่ผิดพลาด ใหญ่หลวง ถึงขั้น อาจจะต้อง เลิกลา กับคนรักนั่นเอง นะครับ เพราะว่าเด่นมาทางด้านนี้มาก ท่านใดที่กำลังมีกิ๊ก ซุกอะไรไว้ วันนี้ให้ระมัดระวังการถูกจับได้ หรือ จะติด จนทำให้เกิดการหมางเมินห่างเหิน ทะเลาะเบาะแว้งกันครั้งใหญ่ นะครับ จนทำให้ มีเหตุ ทะเลาะเบาะแว้งและเลิกลากันได้นั่นเอง นะครับยังไงก็ดูให้ดีนะ เอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีพิจิกขอให้โชคดีนะครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีธนูครับ ชาวราศีธนูขึ้นมาเป็นนาคตั้งท้อง คำว่านาคตั้งท้องในวันนี้พี่น้องชาวราศีธนู ไม่ว่าคุณเพ่งเล็ง โฟกัสเป้าหมาย สิ่งใดก็ตามในวันนี้ ยังคงต้องรอคอยครับ วันนี้จะยังไม่ส่งผลสำเร็จในทั้งหมด นะครับไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ตาม ในวันนี้รอให้เป็นเย็นให้ได้ ความสำเร็จจะเข้ามาเอง เอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีธนูขอให้โชคดีนะครับ ครับในตอนนี้ ผมอาจารย์เก้กายะอนันต์ เปิดสายยานแห่งนาคราช ได้ใช้หลักวิชาไพ่กายะอนันต์ ในการพยากรณ์ ทำนายดวงทั้ง 12 ราศี ท่านใดที่กำลังรับชมอยู่มีความประสงค์จะเช็คดวงพยากรณ์ดวงแบบละเอียด สามารถติดต่อและทักเรามาได้เลยนะครับที่กายะอนันต์ทุกช่องทาง นะครับ ต่อไปครับ เป็นชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกรในวันนี้ครับ ขึ้นมาเป็น นาคจากถิ่นฐาน คำว่านาคจากถิ่นฐาน ในวันนี้ครับชาวราศีมังกร จะต้องมีการเดินทาง โยกย้ายตำแหน่ง หน้าที่การงาน จะส่งผลไปในทิศทางที่ ร่ำรวย ส่งผลให้คุณมีเกณฑ์ดวงชะตากรรมที่ดีในวันนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวราศีมังกร สู้แล้วรวยสู้แล้วดีอย่างแน่นอน เอาใจช่วยขอให้ชาวราศีมังกรโชคดีครับ ต่อไปครับเป็นชาว ราศี กุม นะครับชาวราศีกุมขึ้นมาเป็น นาค บันเทิงใจ คำว่านาคบันเทิงใจในวันนี้ครับ พี่น้องชาวราศีกุมครับ คุณกำลังจะ ปลดล็อกชีวิตปลดล็อกความคิด ปลดล็อก ความสำเร็จ ความสำเร็จกำลังมีมาครับ ไม่ว่าสิ่งใดก็ตาม วันนี้ไอเดียจะพุ่ง ความสำเร็จ กำลังจะ เกิด ขึ้นกับคุณแล้วในวันนี้ วันนี้เอาใจช่วย ขอให้พี่น้องชาวราศีกุมสำเร็จในทุกท่านครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีมีนครับ ชาวราศีมีนขึ้นมาเป็น นาคขออุปสมบท ในวันนี้พี่น้องชาวราศีมีนครับ ไม่ว่าจะทำใดสิ่งใดก็ตามนะครับ ให้ขอเอา ขอโชคขอลาภขอความมั่งคั่งร่ำรวย ในวันนี้ส่งผลถึงความสำเร็จ ส่งผลถึงความเจริญรุ่งเรือง อันจะเกิดขึ้น ในภายภาคหน้า ขอให้มีความเชื่อมีความศรัทธาให้แน่วแน่ และพี่น้องชาวราศีมีน จะโชคดีครับ เอาใจช่วยนะครับ ครับในตอนนี้ครับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนาคราช ได้ใช้หลักวิชาไพ่กายะอนันต์ ซึ่งเป็นศาสตร์แห่งองค์บรมครูพญาศรีอนันตนาคราช ในการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง 12 ราศีในวันนี้ และท่านใดมีความประสงค์จะเช็คดวงพยากรณ์ดวงแบบละเอียด สามารถติดต่อและทักเรามาได้เลยนะครับ ที่กายะอนันต์ทุกช่องทาง และก็ในวันนี้ครับฝากติดตามรายการบ้านทรัพย์อนันต์สตูดิโอที่สีแดงและ TikTok ครับจะมีข่าวสารมีสาระดีๆ อยู่ในบ้านทรัพย์อนันต์สตูดิโอนะครับสำหรับในวันนี้ ผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนาคราช ขอให้ชาว 12 ราศีนะครับ ที่ได้เข็มทิศแนวทาง guideline ในวันนี้ ขอให้โชคดีสำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ